วันนี้มา ตัดหญ้า บ้าน นายจ้าง นี่เลย เครื่องตัดหญ้า ตัวนี้มันมีตัวเก็บตัดแล้วก็ไม่ต้องเก็บเอง ทั้งเก็บหญ้าในตัว สำหรับลานเรียบๆแบบนี้แนะนำเลย ตัวนี้ใช้ดีจริง เติมแค่น้ำมันเข้าไป แล้วเราก็สตาร์ทตรงนี้ ดึงสตาร์ทก็ได้แหละ ไม่มีปัญหา ราคาไม่แรงเลยไม่ต้องมาเก็บกวาดทีหลังอีกเต็มหมดแค่ ตัวนี้เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งเฉยๆแนะนำเลยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าอันนี้คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ จัดอะไรของต้องมี เนี่ย แล้วก็ ตัดหญ้ากัน ว่าที่จะไปตัดหญ้ากัน อันนี้ก็คือ มาตัดแล้วมาเต็มแล้วก็เอามาเทอย่างเงี้ย ได้เลยนะ เนี่ย ก็เทหญ้าเศษหญ้าไม่ต้องทำเก็บเอง หรือหญ้าที่เราลดตอนแรก ตอนนี้ มันเก็บได้เลยเราไม่ต้องมาตามเก็บหญ้าเก็บอะไรให้เลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ให้เห็นชัดๆเลย ว่ามัน สะอาดไหม เนี่ย ดูเลย ก็เศษใบไม้อะไรมันก็จะกวาดเข้ามาใส่กล่องนี่เลย ถ้าเนี่ย ผมตัดกันไม่ตัดดู ถ้า อันนี้ก็จะ ล้นออกมาอย่างเงี้ยเศษหญ้าเป็นนิดหน่อย สะอาดเลยถูกใจครับ เศษใบมะม่วงอะไรก็ เขาจะเก็บเข้ากล่องไปเลยนะ สะอาดกว่าไม่ตัดเนี่ยเลยนะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บ ได้เลย จริงๆเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ สำหรับใครที่มีลานโล่งๆนะ ถ้าเป็นแบบ เป็นคูเป็นคันดินอะไรไม่ได้ต้องเป็นลานเนาะอย่างเงี้ยถึงจะตัดง่าย ฝากด้วย เครื่องตัดหญ้า